เพราะพอเราหลงมันเท่านั้นนะที่มันทุกข์เพราะเราหลงไปกับมันเท่านั้นเอง จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ใครทุกข์หรอกความคิดพวกนี้มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นนะ แต่ที่นี่เราหลงไปกับมันพอเราสติเราไม่ทันเลยยังแยกจากกันไม่ได้ ก็เลยติดเป็นอันเดียวกับเราเนี่ยความคิดก็เป็นอันเดียวกับเราความโกรธก็เป็นอันเดียวกับเรา ถ้าสติทันแล้วมันก็เห็นมันโกรธมันก็ไม่เป็นอันเดียวกันแล้วทีนี้ ก็น้อยลงแล้วตัวตนเบาแล้ว ก็ไม่ไปกับโกรธกับมันมันก็ดับนะโกรธทั้งวันมันก็ดับทั้งวันนะถ้าเรารู้ทันมันอย่างนี้ อันนี้เรารู้ไม่ทันเพราะสติเราไม่มี อยู่ที่สติอันเดียวเท่านั้นมันไม่มียากอะไรเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องไปใช้ความคิดไปพิจารณาปรุงแต่ง ไม่สวยไม่งามอะไรทั้งไม่ได้ว่าหรอกมันเกิดจากความคิดเนี่ยมันเป็นเรื่องหลงความคิดไปกับความคิดเท่านั้นเอง ฝึกสติให้มันทันความคิดแล้วมันก็จบแล้วมันก็ กิเลสเกิดอันไหนมาก็รู้ทันหมดนะ อืม เนี่ยมันไม่ต้องไปพิจารณาเห็นไหมไม่ต้องพิจารณา อันนี้จังทุกขังอนัตตาก็ดี ไม่สวยไม่งามก็ดี อืมอันไหนเป็นเราเป็นกู มันสวยตรงไหนนี่มันเป็นอสุภะมันไม่สวยไม่งาม มันก็เนี่ยไม่ต้องไปว่าอะไรมันทั้งนั้นมันเกิดจากความคิดรอนเดียว สุขก็รู้ว่ามันสุขนะแต่อย่าไปหลงกับมัน มันก็ไม่เที่ยงอยู่แล้วสุขนะ มีอะไรมาทำให้ เราพอใจมันก็สุขขึ้นมา พอมีอารมณ์อะไรมาทำให้เราไม่พอใจมันก็ทุกข์ขึ้นมาอีก เนี่ยมันเนี่ยเนี่ยเพราะเราหลงอารมณ์พวกนี้อยู่ มันไม่คงที่จิตมันไม่ปกตินะ ถ้าจิตปกติแล้วอารมณ์อะไรมากระทบก็ปกติ จะดีใจก็ปกติจะเสียใจก็ปกติ พอใจไม่พอใจมันก็ปกติถ้าจิตมันเป็นปกติแล้วนะ เนี่ยมันก็เนี่ยแล้วมันไม่ขึ้นไม่ลงเขาเรียกไม่พองไม่แฟบไม่ขึ้นไม่ลง อืมมันมันดีใจก็อย่าไปดีใจกับมันมากเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จะเสียใจอีก อ่ามันเสียใจก็อย่าไปเสียใจกับมันมากเดี๋ยวมันก็จะดีใจอีกเดี๋ยวมันก็อยู่เงี้ย อ่าอย่าไปหลงมันนะดีใจก็อย่าไปหลงเป็นดีใจกับมันมัน มันเสียใจก็อย่าไปหลงเสียใจกับมันนะรู้ว่ามันดีใจรู้มันเสียใจแค่นั้นพอ อย่าไปเข้าไปเป็นกับมันก็ทุกข์อยู่นั่นแหละไปดีใจกับมันก็ทุกข์ไปเสียใจกับมันก็ทุกข์ มันก็เนี่ยมันหน้ามือกับหลังมือมันพลิกขึ้นมานี่ก็ดีใจพอคว่ำอย่างนี้กันเสียใจเนี่ยมันก็อยู่แค่นี้ มันอยู่
มันวูบเดียวอะค่ะ
นั่นแค่นั้นแล้วมันจะไปสุขอะไรกับมัน สุขแป๊บเดียวมันก็ทุกข์อีกแล้ว มันก็หลงมันนะ สุขก็รู้ทุกข์ก็รู้แต่อย่าไปสุขไปทุกข์กับมัน มันหงุดหงิดก็รู้แต่อย่าไปหงุดหงิดกับมัน มันพอใจไม่พอใจก็รู้เนี่ยแต่อย่าไปเป็นกับมันเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์ถ้าเราไม่เป็นก็ไม่ทุกข์เราไม่หลงไปเป็นกับมัน รู้ทันสติมันทัน อันนี้ที่เราทุกข์ก็เพราะเราไปเป็นหมดทุกอย่างเลยหงุดหงิดแล้วก็ไปเป็นหงุดหงิดกับมันโกรธก็ไปโกรธกับมัน พอใจไม่พอใจก็ไปเป็นกับมันเนี่ยมันเลยทุกข์เพราะเราไปเป็นกับมันนี่แหละ ถ้าเราไม่เป็นมันก็ไม่ทุกข์หรอกนะเห็นมันหงุดหงิดเห็นมันโกรธอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไปหงุดหงิดไปโกรธกับมันนี่
แต่ถ้ามีสติแล้วรู้สึกเรามีความยับยั้ง
อ๋อมันก็เหมือนเบรกเนี่ยสติก็เหมือนเบรกไม่มีสติมันก็สวนทันทีสิ นั่นไหมล่ะเขาพูดไม่เข้าหูก็สวนทันทีเนี่ยมันเขาไม่มีไม่มีเบรกไม่มีสติ
คือยับยั้งได้
อ่ามันก็เนี่ยสติมันก็ยับยั้งมันก็ทุกข์ก็เบาลง ทุกข์น้อยลงเพราะมันไม่ไปก่อเรื่องก่อราวมันหยุดได้แล้วใช่ไหมหยุดรู้ทันมันก็หยุด ถึงมันจะมีอารมณ์ขุ่นๆมัวๆอยู่บ้างแต่เราก็ทำนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะ ทันเข้ามาเรื่อยนะนะ มันก็จะดับใบความโกรธความหงุดหงิดมันก็จะดับใบไปเรื่อยแล้วสติเราทัน แต่ถ้าเราไม่ฝึกเลยมันก็ทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละความหงุดหงิดความโกรธนะมันอยู่ทั้งวันทั้งคืนอยู่เป็นเดือนมัน มันก็ใจเศร้าหมองขุ่นมัวอยู่ทั้งวันแบบนั้น เพราะสติเราไม่มีเราเข้าไปเป็นกับมันหมด เนี่ยก็ทำแบบนี้ ให้มันมีสติอันเดียวเนี่ยให้มีความรู้สึกตัวนี่แหละเท่านั้นแหละ แล้วมันจะเป็นไปเองหรอกต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเองมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมันก็เป็นเองของมันเองแหละ สติต่อเนื่องขึ้นเข้ามามันก็ เป็นสมาธิเนี่ยมันก็เห็นความคิดทันความคิดเห็นมันคิดไปเท่านั้นแหละมันก็เท่านั้นเอง มันก็จะทีเข้าทีเข้าจนเป็นอัตโนมัตินะคิดคิดดูแล้วมันเป็นอัตโนมัตินะความคิด ปรุงแต่งมารู้ทันก็ดับพับดับพับดับใบเข้าไวเข้าไวเข้ามันดับไม่ใช่ไม่ช้าเหมือนตอนนี้หรอก ความชำนาญเขาเรียกความชำนาญนะ มันจะเป็นอัตโนมัติของมันเลยคิดมารู้ทันดับคิดมารู้ทันดับ จะดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจรู้ทันดับมันจะดับเนี่ยมันจะไวไปขนาดนั้นเป็นอัตโนมัติเป็นมหาสติไป ก็อยู่ที่การฝึกเราเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าจะอยู่ดีดีๆมันก็เราไม่ฝึกไม่ทำมันจะเป็นขึ้นมาให้ไม่ใช่ มันเบาหมดแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นมันเบาหมดแล้ว แค่ทันความคิดเนี่ยมันก็เบาแล้วนะทุกเบาแล้วเห็นมันคิดมันไม่ไปคิดกับมันมันพยายามรู้เฉยๆไปเรื่อยรู้เฉยๆมันคิดมาก็รู้เฉยๆมันโกรธมาก็รู้เฉยๆ มันไม่ชอบก็รู้เฉยๆมันสุขก็รู้เฉยๆมันทุกข์ก็รู้เฉยๆเนี่ยถ้ารู้เฉยๆได้ทันความคิดแล้วนะ อ่ามันก็เนี่ยมันก็เบาไปหมดแล้ว โกรธมันก็น้อยลงเบาบางจางออกจางออกไปแล้วตัวตนก็น้อยพร้อมกัน มันไม่ได้ยากอะไรหรอก ทำให้มันต่อเนื่องเท่านั้นแหละ รู้ตัวให้มันต่อเนื่องมันเผลอเอามารู้ตัวเผลอเอามารู้ตัวเผลอทั้งวันเอามารู้ตัวทั้งวันทำอยู่อย่างนี้ ย้ำอยู่แบบนี้ตลอดเวลาเนี่ย เนี่ยไม่ใช่จะเพลินไปมันจูงจมูกไปไหนก็ไป อืม ถ้าเป็นสัตว์ก็จะไปเข้าลงเชือดแล้วก็ยังไปเพลินไปอยู่นั่น แล้วก็ไปงั้นมันเพลินไป ถ้าไม่มีสติก็ไม่ไปเอากลับมา ดูตัวแล้วเอากลับมาเข้าบ้านกลับเข้าบ้าน กายเป็นบ้าน จิตเป็นเจ้าของบ้านมัน ต้องอยู่ด้วยกันเจ้าของบ้านต้องอยู่บ้านไม่ออกนอกบ้าน ทุกข์มันก็น้อยลงแล้วทำไมเราไม่ออกจากบ้าน ที่มันทุกข์เพราะเราออกจากบ้านอย่างเดียวไม่อยู่บ้าน อืม มีแต่ออกไปปรุงไปแต่งไปคิดอดีตคิดอนาคตอยู่นั่นมันไม่อยู่บ้านออกไปข้างนอกอย่างเดียว